หมอหญิงจริงใจนะคะ ธุรกิจไหนไม่เอา wellness เข้ามาพี่ว่าเชย WHB ให้ทั้งความรู้ความคิดและสังคม ในการที่จะยกระดับเพื่อที่จะทำให้ทุกคนสุขภาพดีแบบยั่งยืน ทุกอย่างที่มีในคลาสเนี้ยมันทำให้พี่รู้แบบทวีคูณ ทั้งมุมที่เป็นคนไข้ลูกค้า แล้วก็ในขณะเดียวกันมุมของเจ้าของกิจการ พี่เห็นรายละเอียดมากขึ้นว่าพี่ต้องทำอะไร ที่พี่รู้สึกว่าพี่ได้เรียนแบบจริงจังที่แต่พี่แทบไม่รู้เรื่องเลย นั่นก็คือทำยังไงให้อากาศเนี้ยเป็นอากาศที่ไม่มี PM outdoor มันสามารถที่จะ PM ลดลงได้ แล้วมันจะมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งพี่ก็จะนำสิ่งนี้เข้ามา implement ใช้ในองค์กรของพี่ คนที่ชอบเป็นพิเศษก็น่าจะเป็น CEO ของโรงพยาบาลกรุงเทพ สิ่งที่ท่านพูดคือสิ่งใหม่ๆ เอาความเป็นอนาคต เอาความเป็นเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อคนไข้ของเราเพื่อลูกค้าของเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะพัฒนาอะไรใหม่ๆ ได้เหมือนเด็ก เทรนด์ปัจจุบันนี้มันคือ wellness และ wellness สามารถ integrate เข้าไปในทุกๆ business ของคุณ คุณจะได้ connection ที่จริงใจแล้วก็มีคุณภาพ อาจารย์สมอาจ พี่มองว่าอาจารย์ไม่ต้องทำก็ได้ แต่อาจารย์ทำด้วยแรงที่จะยกประเทศนี้ขึ้นมา หลักสูตรที่ทำด้วย passion มันไม่ได้หาง่าย